ร้านนี้ไม่ธรรมดานะเว้ย บอกให้ว่า FC หม่อมถนัดแดกเป็นคนแนะนำมานะ โอ้ยเฮ้ยอันนี้ของจริง อันนี้เรื่องจริงดูเอาแล้วกัน คือลิ้นตอนนี้นะแม่งเหมือนหัวใจเลยแม่ ตุ๊บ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 อย่างเงี้ย เอาละครับวันนี้เราก็มาที่ร้านอาหารสไตล์ภูทรอีกหนึ่งร้าน ก็มีหลายคนถามผมว่าทำไมผมจะต้องออกมาต่างจังหวัด จะต้องมาหาร้านภูทรแดก ในกรุงเทพไม่มีให้แดกหรือไง ใช่ครับไม่มีให้แดก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมถือว่ามันเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง การที่ได้ขับรถมาในวันหยุดใน holiday เนี่ยของผมเองเนี่ยวันหยุดของผมมันมีทุกวันแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็ได้เป็นการนำร่องที่จะให้ทุกคนได้ออกมาใช้ชีวิตแบบลูกทุ่ง ใช้ชีวิตแบบว่าได้พักผ่อน การขับรถมาเนี่ยได้เห็นข้างทาง มีทุ่งนา มีป่าเขียวๆมีไร่อ้อยหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยหรือแม้กระทั่งมาไหว้พระ ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง พักผ่อนหัวจิตหัวใจเรา วันนี้ก็เหมือนกัน วัดไร่แตงทอง หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่ถ้าถามว่าหลวงปู่หลิวขี่เต่าเนี่ยคุ้นไหมฮะสำหรับคนที่ชอบพวกเกจิอาจารย์เนี่ยอาจจะคุ้นแน่นอน แล้วก็ต้องรู้จักแน่นอน อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนตำบลทุ่งลูกนกข้างวัดเลยนะครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ร้านเฉลียวอาหาร
ครัวเฉลียว ครัวเฉลียว
ฮะ
ครัวเฉลียว
ครัวเฉลียวนี่เจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้เลย สวัสดีครับคุณแม่เฉลียว
ยา
เปิดมากี่ปีแล้วคุณแม่
พศ38
บอกว่าเปิดตั้งแต่สมัยหลวงปู่อยู่
อยู่หลวงปู่หลิวยังไม่มรณะ
เหรอ
ขายของอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านตรงนี้ข้างวัดเลยนะนี่ประตูทางเข้าวัดเลยนะเนี่ย
เพราะ จ้ะสมัยก่อนนี่มันเป็นแบบไงมันไม่มีร้านค้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวห้างกันนี้แฟนก็เลยว่าเอ้าเรามาคิดขายข้าวแกงดีกว่า
ขายข้าวแกงก่อน
ขายข้าวแกงแกงขายราดข้าวก่อน
แล้วจากข้าวแกงแล้วมาเป็นอาหารป่าได้ยังไงอ่ะ
อาหารปลาแบบว่าคนกินเหล้าไงคนกินเหล้าบอกว่าขายได้พวกของแต่บ้านเราไม่เอาอาหารปลามาขายมั้งนะว่าไง
นอกจากอาหารป่าแล้วมีอะไรบ้างทุกวันนี้มีข้าวแกงอยู่ไหม
ไม่มีข้าวแกงมีอาหารปลามีพวกก๋วยเตี๋ยวพวกส้มตำอะไรมีทั้งนั้น
มีหมด
มี
แต่ว่าเด่นสุดของเราคืออาหารป่า
อาหารปลาอาหารพื้นบ้านเราเนี่ยไก่ไทยปลากดคังตำห้วยเราคนได้ปลาช่อนตำนาปลาช่อนไม่ใช่ซื้อปลาช่อนเลี้ยงปลาช่อนคน ตำบ้านเราแล้วก็มาขายพวกไก่ก็ไก่ตัวผู้เขาก็เอาไว้ตีไก่ตัวเมียเขาก็ชี้มาขายให้เราเนี้ย
ก็ได้เป็นไก่แบบไก่บ้าน
ไก่บ้าน แท้ๆเลย
เอาวันนี้ทำอะไรให้ผมกินดีกว่า
อยากกินอะไรอ่ะ
เอาผมอยากกินทุกอย่างที่แม่ทำให้กิน
มีปลากดคังต้มยำ
ต้มยำปลากดคัง
กบทอด
กบทอด
กวางผัดเผ็ด
ไม่ต้องเกรงใจนะเอาเผ็ดได้เลย
เนี่ย เอาเผ็ดได้เลย
เอารสชาติที่นี่เลย
จ้ะ
ไปะเดี๋ยวเราไปให้แม่เขาโชว์ฝีมือกันหน่อยวันนี้อาหารป่าจัดไปภูทร
แต่ลูกกระพายตอนนี้ลูกกระพายทำเพราะเป็นมะเร็งเต้านมไม่ทำจ้ะ
เอาเหรอให้สูตรไปแล้ว
แต่ให้สูตรหมดไปแล้วจ้ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไปลุยก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวแม่อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวได้ข่าวก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ
ลุย ทานแล้ว อ๋อ พอใส่ถ้าต้มยำเนี่ยจะใส่มะนาวสดบีบปุ๊บมะนาวมันจะอร่อยหอม
แล้วก็หมูนี่เป็นแผ่นเลยนะหมูแดงอ่ะ
จ้ะแล้วก็ไอ้นี่พวกถั่วเนี่ยเราจะป่นวัดตะวันพริกป่นเราก็ป่นเองไม่มีการซื้อ
นั่น และทำไมไม่สั่งให้ผมแล้ว
ก็ไม่ตั้งจะรู้เลยเดี๋ยวทำเลยเนี่ย
จะรู้เหรอไปลุย
<laughs>
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่อาหารป่านี่ให้ดูก่อนเลยจานแรกที่ผมจะแดกเนี่ย <laughs> ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่หมูเป็น
ชามละ30 บาทแค่นั้นเอง
ดูดิ หมูนี่เป็นแผ่นเลยนี่หมูแดงก็เป็นแผ่นเลยแล้วก็นี่ฮะผงชูรสสมัยโบราณกุ้งแห้งนั่นเองมีกากหมูมีอะไรครบคือถ้าไม่กินอาหารป่าก็สามารถกินได้ที่นี่นอกจากอาหารแล้วอะไรก็ไม่รู้เขาขายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเป็นเหมือนร้านขายของชำมีอะไรมีมะม่วงก็มี
ได้ มีมะม่วงอะไรที่มีของตามบ้านเราเนี่ยเอามาขายทุกอย่างที่มี
ก็คือของชาวบ้านนี่แหละ
ของชาวบ้านนี่แหละ
มาก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยนี่เท่าไหร่แม่
30 บาทค่ะ
30 บาททั้งหมูทั้งลูกชิ้นทั้งหมูแดงโอ้ยแคบหมูกากหมูกุ้งแห้งถั่วโอ้โหถั่วเป็นเม็ดเลย บอกว่าที่อยากกินไม่ใช่อะไรอยากกินถั่ว มันชอบกินถั่วอ่ะ30 บาทก็สบายใจได้ ก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ เราต้องมาพวกนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายร้อนเอาแม่อะไรก่อน
ปลาไหล
เอาปลาไหลเอาปลาไหลก่อน
ปลาไหลก็ปลาไหลตามทุ่งนาเนี่ยแหละเขาก็จะนั่นมาขาย
แล้วก็พริกแกงเราเป็นไง
พริกแกงเราทำเองพริกแกงนี่จะทำเองไม่มีการซื้อตลาดเพราะมันซื้อตลาดแล้วมันแกงป่าแล้วมันจะไม่อร่อยเราต้องทำของเราเองไม่
แล้วก็นี่ลูกหลานนี่เต็มบ้านเลยนะ
นั่นลูกชายลูกกระไพนั่นนั่งนั่นล้านถึงนั้นหน้าก็ร่อนนั่นหน้าล้าน
ไม่จ้างใครเลยว่างั้น
ไม่จ้างอ่ะ
โอ้โหเป็นไงล่ะ เศรษฐกิจชุมชนจริงๆครอบครัวชัดๆนี่เฮ้ยโอ้โหนี่โอ้โหที่ถามพริกแกงเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอก พอซัดปลาไหลเข้าไปน่ะรู้เลยว่าพริกแกงแกหอมมากแม่เป็นคนที่นี่ปะเนี่ย
ก็ คนที่นี่แหละตำบลทุ่งลูกลุกนี่แหละ
โอ้ทำไมอ่ะทำไมผมอยากรู้ว่าทำไมเนี่ยแถวกับ เมืองกาญนครปฐมราชบุรีเนี่ยจะต้องเน้นอาหารป่าเยอะๆเพราะอะไร เขาชอบกินรสจัดกันใช่ไหม
รถจ้ะ
สมัยก่อนเนี่ยของป่ามันเยอะดิแถวเนี้ยห้องใกล้เมืองกาญนะ
จ้ะจ้ะ
แถวเขตป่ามันเยอะเดี๋ยวนี้คนมันเข้ามาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็อาหารป่าๆจริงๆก็ไม่มีแล้วล่ะเราก็แค่เหมือนกับจำลองมันขึ้นมา
จ้ะ ลอง
จำลองรสชาติสมัยก่อนขึ้นมาเพราะอย่างเนื้อสัตว์ป่าสมัยก่อนผมเชื่อว่ามันจะคาวมันจะเหม็นสาบเขาก็เลยคิดสูตรพริกแกงที่มันดับกลิ่นคาวขึ้นมามันก็เลยต้องรสจัดนั่นเองเฮ้ยอันนี้ดีนะ
ก็เลย จ้ะ จ้ะ
เนี่ยปลาไหลนี่ดีนะ
แล้วปรากฏขังนี้ก็แบบปรากฏในห้วยเราเนี่ยที่ผ่านมาที่มีสะพานห้วย
ปรากฏนี่คือปรากฏห้วยเลย
ปรากฏห้วยเลยปรากฏธรรมชาติเลย
ปรากฏธรรมชาติ เขาจับอะไรมาขายแล้วก็เอามาทำ
ทำ
ปลาไหลนี่ยังเผ็ดติดปากเลยนะแต่ว่าเผ็ดไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดจนขมอ่ะไม่ได้เผ็ดโดดดันอะไรนะกำลังดีอันนี้ดีนะอันนี้อร่อยนะ
นู้นเขาไม่กินปลาไหลเจ้านี้
ใช่ ต้องมันเลย
ตากล้อง
ผมกินเองใครไม่แดกก็อย่าแดกเลยแม่ก็หา แล้วนี่แหละฮะแม่
แกงปลาไก่หน่อไม้
เอาปลาไก่หน่อไม้นี่ไก่ใช้ไก่อะไร
ไก่ไทยค่ะ
ไก่ตัวเมียใช่ไหมที่บอกอ่ะ
ไก่ตัวเมีย
อ้าวก็แม่บอกว่า
แต่ตัวเมียทำแต่ไก่ตัวเมีย
อะไรนะ เอาตัวเมียทำ
ตัวเมียเอาเมียทำ
ตัวเมียนี่คือเนี่ยลูกหลานเขาเนี่ยผู้หญิงอ่ะ สมัยก่อนคนสมัยก่อนเรียกตัวเมียอีตัวเมีย อีตัวเมียไอ้ตัวผู้ เขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ
ภาษาบ้านนอกอะนะ หน่อไม้นี่ดองเองไหมเนี่ย
ทำไมก็ชาวบ้านนี่แหละเขาดองแล้วก็มาขายให้เรานี่แหละ
เอาอีกแล้ว ไปซื้อนี่เคยรู้จักโลตัสไหมรู้จักโลตัสไหมงงงงงงงกำแพงแสนมีโลตัสแม่รู้เปล่า
นู่นลูกสะใภ้กับลูกชายไปประจำแต่นี้ไม่ได้ไป
เนี่ย ไม่ไปบอกแล้วไม่รู้ เขาอยู่แถวเนี้ยเขาไม่ไปไหน โอ้โห อันนี้ก็ดีฮะ โอ้โห อันนี้ดีฮะเฮ้ยร้านนี้ไม่ธรรมดานะเว้ย บอกให้ว่า FC หม่อมถนัดแดกเป็นคนแนะนำมานะแม่ แกงป่าอร่อย แกงป่าหน่อไม้เนี่ย ไก่ใช้ไก่อะไรอ่ะ
ไก่ไทยไงไก่
ไก่ไทยนะ
พอตัวผู้เขาก็ไว้ตีไว้ซ้อมตัวเมียเขาก็เอามาขายเขาไม่ขายให้ใครไงเขากลัวไปแพร่พันธุ์ไงก็ชี้มาขายให้เรา
เห็นไหม เมื่อกี้ก็พูดไปอ่ะแล้วแม่ก็งงเองอ่ะ reverse กลับไปสิ
ไก่ตัวผู้เขาก็ไว้ตีไก่ตัวเมียเขาก็ชี้มาขายให้เราเนี่ย
เขาก็งงเองอ่ะ อืม
เด็กก็มี
อันนี้ต้องบอกว่าต้องกินกับข้าวแล้วมันไม่ได้แบบกินเล่นๆได้ละ เอ้าแม่ นี่ก่อน
นี่ลาบหมูไอ้เครื่อง
อะไร ลาบหมูมันไม่ใช่อาหารป่าแม่มาทำไม
พริกแกงของเราโบราณดั้งเดิม
ขอทำรสชาติ
รสดั้งเดิม
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก
ไม่ ได้เอาพริกป่นหรืออะไรเนี่ยเราเอาสูตรดั้งเดิมแบบบดอย่างกับเครื่องแกงเนี่ยเราก็เอามาผัดบนกระลาบเนี่ยลองกินดูที่จะหอมไหม
นี่ อะไรนะ
คนกินเยอะที่สุดเนี่ยลาบเนี่ยคนกินเยอะ
อะไรนะ คือคนมาเนี่ยสั่งเยอะที่สุดคือลาบเนี่ยนะ
แต่ จ้า
เฮ้ยอาหารป่านี่สิ
อาหาร
เนี่ย
ป้าพวกกินเหล้าอะไร
อร่อยเนี่ยอร่อย
เนี่ยตั้งทางนั้นแหละ
เนี่ยอร่อยอร่อยเนี่ย
อันนี้ประจำพวกชาวบ้านไง
แกงป่าเนี่ยอร่อยเลยนะ
เนี่ยแหละเขาก็สั่ง
อันนี้นะพูดง่ายๆคือต้องสั่ง
เย็นมาต้องสั่งเพราะลาบมันเราใช้เครื่องโบราณ
แม่ลาบหมูมันก็ลาบหมูแล้วนะ
ลองชิมที่มันเหมือนกันป่ะละอ้าว
เออลองที่เอา ลองที่วะ เดี๋ยวกูจะเป็นไอ้ตัวผู้กับไอ้ตัวเมียให้ดู <laughs> ลาบหมู
เนี่ยแก้มกันเนี่ย กันนี่ดอกชมจันทร์แก้มกับลาบ
มันไม่ได้เหมือนลาบหมูอ่ะ
นั่นแหละบอกว่าทำสูตรโบราณ
มันจะออกเหมือนอะไรอ่ะผมจะบอกว่าจะออกเหมือนลาบปลาดุกเอาด้วยซ้ำโหจะเครื่องพริกเขาก็ไม่เหมือนอ่ะ
นั่นนะ พรุ่งนี้จะต้องทำเองไง
เฮ้ยแต่รสจัดนะ
จ้ะ
คือรสจัดนะไม่ใช่แบบ
ก็ทางนี้เขากินรสจัดกันอยู่แล้ว
เหรอโอ้โหแล้วนี่ผมเติมหน่อยนะนี่ลูกโดดลูกโดดแล้วนี่อะไรฮะนี่อะไรฮะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ นี่ดอกชมจันทร์จ้ะแก้มกับลาบเอาลองดิลองดิอร่อยเลยจะกินติดใจกับลาบอ้าว
เอาอีกแล้ว เอากินลาบก่อนนะ
จ้า
ลาบนี่ก็เผ็ดนะจัดนะเฮ้ยปลาเกนกูแตกแล้วเฮ้ยอ๋อ
นี่กินนี่ตามเข้าไปอร่อย
หมดเลยไหม
หมดเลยเนี่ย
เอาแค่นี้ ลาบแกไม่เหมือนลาบคั่วอีสานอะคือ texture เนี่ยมันคล้ายๆกับลาบปลาดุกอะแต่ไม่ใช่ แต่ว่าพริกเขา โอ้โหแรงแฮะ แรงแฮะแรงแฮะอันนี้จานเท่าไหร่แม่จานเท่าไหร่
จาน50 บาท
โอ้โหและไอ้ปลาไหลเนี่ย
ปลาไหลจาน150
อันเนี้ย
อันนี้ก็150
เนี่ย
อันนี้120
โอ้โห
ถ้าไข่ก็50
ไข่ไม่เอาสิอาหารป่า
ก็มาก็ต้องให้ชิมหมดนะมาแล้วอะ
มันเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือว่ายังไง
<laughs> มาเนี่ยต้องสั่งเนี่ยไม่ขาดลองชิม
เอาอีกแล้ว
ไข่เจียวร้านนี้ก็แล้วกันว่ามันจะเหมือนที่ไหนเปล่า
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ลาบก็ไม่เหมือน เฮ้ยไอ้ทิศมึงมาเอาก๋วยเตี๋ยวไปดิเดี๋ยวกูจะใส่กันวันนี้ทำมาแม่มาเอาละไม่ไหวแล้วปลาเกนแตกครับ มาแล้วครับปลาเกนผมแตกแล้วขนาดกินแบบไม่ได้แบบยังไม่ได้เยอะแยะอะไรนะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเนื้อพิเศษ 2 อย่างนี้
เนื้อพิเศษจ้ะ
เอาเป็นว่าเป็นเนื้อพิเศษที่แม่เขายังไม่บอกผมว่ามันเป็นเนื้ออะไรแล้วกันแต่ผมจะลองกินดูพริกแกงแกนี่
พิเศษ ทำเองไม่ต้องกลัว
โอ้โหใช้พริกอะไรเนี่ยพริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่พริกไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงแบบเขาเรียกพริกกะเทยอะไรที่
พี่โอ้โห พริกกะเทยมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่มี
มีแต่พริกจินดาพริกขี้หนูสวน
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่อีกมา
เปลือกมันหน้ามันทำให้รสชาตินี่มันจะดี
หนังกรุบๆเลย อันเนี้ยต้องคนที่แบบว่ากินเผ็ดจัดๆจริงๆถึงสั่งนะอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนบอกให้ลดเผ็ดลงได้ไหม
ได้แล้วแต่คนสั่งที่เขาจะสั่ง
ใครเขาบอกเขาไม่กินเผ็ดก็ให้มันไปแดกแกงจืดสิ อาหารป่านะมันต้องเผ็ดไม่เหมือนลูกชายผมนะมันสั่งกะเพราแต่มันไม่ใส่พริกมึงแดกไปทำไมลูก โอ้โหแต่นี่เผ็ดร้อนแรงมีพริกไทยอ่อนด้วยโอ้โหแต่พริกแกงเขา เด่นจริงๆเด่นแล้วก็ไอเนื้อพิเศษเขาเนี่ยต้องมาลองสำหรับพวกคออาหารป่านะ
จ้ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย เอาอีกหนึ่งจานเนื้อพิเศษโอ้โหอันนี้ดำปีเลย
เนื้อของแท้ดำนี้แหละ
นี่ เนื้อของแท้หรือว่าพริกครับที่มันดำขนาดนี้
นั่นแหละ มันก็ปนกันนั่นแหละ
โอ้โห แม่จะโวยโอ้ปะเกนแตกแล้วแตกอีกน้ำลายจะยืดแล้วนะครับจะห้อยแล้วลิ้นจะห้อยแล้วอ่ะมา เอาวะ ลุยเฉลียวอาหารป่า วัดไร่แตงทองเนี่ยประตูหลังนะมาประตูหลังอย่าไปประตูหน้านะประตูหน้าเดี๋ยวไปเจออย่างอื่นเอา
ไข่แก้เผ็ดได้เดี๋ยวเขาชิมก่อนเดี๋ยวกินแก้ไข่แก้เผ็ด
แม่ เขาบอกนี่นะ ฟังนะแม่ครัวนะ สำหรับผมนะอันนี้อร่อยที่สุดเลยอันนี้พิเศษสีดำเนี่ยมาที่ร้านเนี่ยสั่งเขาเลย
เออนึบเลยอร่อย
อร่อยคือแล้วมันเข้ากับพริกแกงเขานี่มันได้รสชาติของความเป็นอาหารป่าแบบจริงๆอ่ะ
แบบบ้านๆอ่ะบ้านๆเรา
จริงๆอ่ะมันลูกทุ่งมากอ่ะ
ลูกทุ่งนี่เขาจะไม่ชอบจืดเขาจะเน้นเผ็ด
น่ะ
เผ็ดแต่ต้องให้อร่อยนะ
คือถ้าแดกเผ็ดไม่ได้แดกแกงจืดเชื่อกูเถอะ สั่งไข่น้ำก็ได้มีไหมไข่น้ำมีไหม
มีคนก็สั่งมี
เห็นไหม ดูทุกอย่างมีทุกอย่างร้านนี้มีทุกอย่างอ๋อ อร่อยมากแล้วก็ไม่มีกระดูกด้วย
แก้มด้วยไข่เจียวเราชิมไข่เจียวแล้วมันจะให้เผ็ด
เอาอีกแล้ว โปรโมทจังเลยไข่เจียวเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็กบทอด
เอา
อ้าว
มาดับเผ็ดนะ
ดับเผ็ดจ้ะ
เอาดับเผ็ดไข่เจียวที่นี่มันเป็นยังไงฮะ เมื่อกี้โยนลาบเข้าไปแล้วนี่มันจะหลุดออกไปนอกจานแล้วนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยขอโทษครับใครมีถังดับเพลิงไหม เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้เรื่องจริงดูเอาแล้วกัน ไม่มีเฟกและนี่ไม่มีตัดต่อแดกกันให้เห็นเลยว่าแดกกันจริงๆคือลิ้นตอนนี้นะแม่งเหมือนหัวใจเลยแม่ ลิ้นกับเพดานข้างบนน่ะแม่งตุบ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 อย่างเงี้ยเต้นอย่างนี้เลยจริงๆโอ้ยตายห่าแล้ว
น่ะ
ต้องบอกว่าจานนี้นี่จานนี้เท่าไหร่แม่
150
อะไรเนี่ย150เองเหรอ
จ้ะ
โอ้ยถูกอย่างนี้ไปหากินที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหคือแบบว่าเครื่องแกงกับไอเนื้อพิเศษจานนี้นี่ผมติดใจจริงๆนะ
แล้วคนกินก็ติดใจมันนุ่มเหนียวแล้วมันจะอร่อย
โอ้โหสุดยอดเลยคือแบบว่าเพดานผมนี่กระตุกแล้วกระตุกอีกแต่ผมก็ยังแดกอีกอ่ะ ไม่หยุด เอาเรื่อง เผ็ดแต่มัน
เนื้อแดดเดียวก็ใช้เนื้อนอก
จะไม่ให้อิ่มใช่ไหม
เอาหมดไงจะได้อิ่มไงกินทุกอย่างไปเลย
โอ้ยที่มูกไหลแล้ว เนื้อแดดเดียวเนี่ยเอาไว้แก้มหน่อยเอาไว้แก้มตบเผ็ดหน่อย
จ้ะจ้ะ
มีอะไรมาตัดเผ็ดนิดนึง เดี๋ยวจานนี้นะเดี๋ยวกูเอากลับบ้านที่เหลือมึงเอาไป นะช่างภาพอันนี้กูขอ โดนมากอย่าลืมนะครับจากกรุงเทพมาที่นี่เนี่ยวัดไร่แดงทองเนี่ยก็ประมาณ70กว่ากิโล80กิโล
จ้ะ
จากเซ็นทรัลเวสเกตปีหน้าปี66มอเตอร์เวย์ก็จะเปิดแล้วด้วยนครปฐมโอ้โหคราวนี้ใกล้ไปเลยคราวนี้ที่เที่ยวแถวนี้เยอะแยะมากมาย แล้วก็อย่าลืมมาไหว้หลวงปู่แล้วก็ต้องแวะเฉลียวอาหารป่า
ออกไหว้หลวงปู่แล้วก็ออกทางหลังวัดได้ร้านค้าที่จะอยู่หลังแบบทางหลังวัดไง
สายอาหารป่าแต่ถ้าไม่กินอาหารป่าก็นู่นก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งมี
มี
ไข่เจียวมี
จานเดียวราดทำราดจานเดียวก็มี
จานเท่าไหร่
จาน40 บาท
ดูดิสดสด โอ้ยผมไม่นึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะ เกินคาดว่ะ ไปแล้วสวัสดีครับ โอ้ย มากินขี้มูกเข้าไปแล้วด้วยเมื่อกี้นี้ซื้อเข้าไปลงคอเลย
ขอเปล่าๆช้อนใหญ่ๆอันหนึ่งเป็นคลิป
เนี่ย
เออ
โอ้ยสัตว์
เอานะแกล้งคนอื่นเขาเยอะอยู่แล้วอะ
โอ้โหอบตมีเบอร์อบตไหมรถดับเพลิงไหม มีไหม เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ
ลงเลย
นี่มึงดูปากกูก่อน นี่อันนี้คือเจอเห็นนะเจอไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยแดงอย่างนี้เลยนี่ยัดเข้าไปอีกทางตรงไม่ต้องอ้อมลุย
นี่เลย
ไอ้เผ็ดนะไม่ค่อยกลัวหรอกไอ้กลัวนี่ร้อนนี่แหละแม่งเผ็ดร้อนมาก ต้องข้าวแล้วไม่ไหวอ่ะ โอ้โห สุดสุดสุด พริกอะไรนะพริกกะเทย
พี่กะเทย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก